สวัสดีครับ เราก็อยู่เกม Soulland New World กันนะครับ ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็อยู่ในกิจกรรมวงล้อภาคที่ สิบสอง กันแล้วนะครับ ก็ลงมาจนครบรอบ หนึ่ง ปีแล้วเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ที่สุดในเกมนี้แล้วนะฮะบอกเลยว่าอ่ามันเหมาะสำหรับสายฟรีที่จะหาการ์ด แล้วก็ของต่างๆนานาด้วยนะครับ อ่ารอบนี้มีการอัปเดตตัว จิ๊กซอว์การ์ดเทพ หก ปีเข้ามานะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้มีงบเติมเปิดหาในช่วงที่การ์ดมันมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้โอกาสตรงนี้แหละที่มันมีให้เดือนละครั้งเนี่ยเปิดสะสมเอาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ รอบหน้าอาจจะเป็นตัวการ์ดเทพถังเทพสมุทรนะครับ แล้วก็อ่ะเราลุ้นเอานะฮะ นอกจากนี้จะมีการเปิดทางด้านตัวพวกแบบ ซื้อกลุ่มเนาะแล้วก็มีภารกิจซีซั่นที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่า มีกิจกรรมมาอัปเดตเพิ่มขึ้นนิดหน่อยด้วยนะครับ มาดูที่กิจวงล้อกันเลยนะครับ กิจวงล้อเนี่ยก็รอบนี้นะครับน่าเสียดายนะครับที่ หนึ่งพัน โลเนี่ยไม่ได้มีสัตว์ขี่แจกให้เราเอามาขายเหมือนรอบก่อนนะครับ บอกเลยว่าคนไม่เคยได้ก็อยากได้เหมือนเดิมนะครับ จริงๆเนี่ยเอาเป็นตัวสัตว์ขี่วางไว้ในนี้ก็ได้นะครับ <laughs> ตัวเก่าตัวเดิมแล้วก็ช่างมันเนาะขอแค่ขายได้ก็พอนะฮะ อ่ะรอบนี้นะครับมีการอัปเดตการ์ดอ่าตัวจิ๊กซอว์การ์ดเทพอ่าหกปีเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็อย่าลืมเลือกกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเลยก็มีการ์ดตัวนี้เนี่ยเวลต่ำนะครับรวมไปถึงตัวผมด้วยนะครับก็จะทำการอัปเกรดการ์ดตัวนี้ได้ก็คือต้อง เติมเอาเท่านั้นในช่วงกิจกรรมที่ตัวการ์ดมันมานะครับ ก็บอกเลยว่าแพงนะครับแล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าจะได้เปิดนะฮะก็ถ้าเกิดว่าสามารถหาได้ฟรีจากวงล้อเนี่ยก็แจ่มว้าวเลยนะครับ ส่วนผู้เล่นใหม่นะครับกับผู้เล่นที่การ์ดไม่เต็มนะก็ทำทุกอย่างนี้เนี่ยให้มันเวลห้าก่อนนะครับเป็น basic เนาะแล้วก็ในช่วงที่จะทำเวล หกขึ้นไปเนี่ยก็ลองหาสักการ์ดหนึ่ง sync กับทางด้านตัวการ์ดเทพนะอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอ่ะผมแนะนำก็ได้สำหรับตัวคนที่ยังไม่ตันเนาะเนี่ย เป็นจูชิงคู่กับเทพนะครับ ถ้าชิงเต็มก็ไปกับเทพนะครับ sync กันนี้เลยคู่กันมานะครับ ก็จะเป็นของประมาณนี้นะครับที่ถูกอัปเดตเข้ามา ส่วนของในรางวัลพวกนี้ก็จะเป็นของเบเบทั่วไปเนาะผมไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่น่ามีใครไปเลือกอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเลือกก็สามารถเลือกได้นะครับ พวก อ่าตัวสุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเขาแบบว่าการ์ดตันไปแล้วเนี่ยนะครับ พวกนี้ก็สามารถเลือกเอามาตีบวก จิตสัตว์ได้นะครับ ก็เป็นของที่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันได้มันได้ง่ายนะคือไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดเราเราสุ่มไปเรื่อยนะ เนี่ยมันได้เยอะนะครับ เรามาใช้งานได้จริง นะครับ แต่ก็ที่เหลือแล้วอยู่ที่คนต้องการนั่นแหละนะครับ ได้หมดทุกอย่าง นะฮะ ต่อมาเลยคือร้านอ่าร้านค้านะครับร้านค้าเนาะเดี๋ยวจะโฟกัสให้เต็มๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปไกลเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็ช่างนะครับ สิ่งที่ควรจะซื้อให้ครบเลยทุกครั้งเลยก็คือชิ้นส่วนกระดูกวิญญาณ ยู อาร์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยแนะนำให้ทุกคนซื้อให้ครบนะครับอ่าเดือนไอ้ครั้งละพันหกตัวเหรียญทองนะครับ ซื้อเสร็จที่เหลือจะทำแล้วก็ทำนะครับ แล้วก็ตัวอัปเดตมาใหม่วันนี้เนาะมันจะมีชุด Happy Meal ของตัวจิตอาวุธนะครับคือรอบตัวบูชาเกลือเนี่ยมันเคยอัปเดตเข้ามาแล้วใช่ไหมเออ มันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ห้าดาวนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันมันทำด้วยนะครับก็คือ หนึ่งพัน เหรียญทองเนี่ยได้หนึ่งตัวในนี่เนี่ยระดับห้าดาวเลยนะครับเพราะมันให้มาสี่อันนะครับแนะนำกันง่ายๆเลยนะครับสิ่งที่คนต้องมีในตัวนะครับก็คือตัวแมงมุมนะครับกับไอ้เข้นะครับ อ่าตอนต่อมาอย่างนกกระดิ่งเนี่ยอยากมีก็ได้นะครับผมไม่มีก็ก็ได้นะครับมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับก็แต่หลักๆเลยที่เห็นผลมากๆจะเป็นสองตัวนี้นะครับคือแมงมุมกับไอ้เข้นะครับซื้อไปเลยแล้วก็ ที่เหลือก็มารอลุ้นออฟสีเอานะครับได้ยิ่งได้สีที่เยอะนะครับค่าเปอร์เซ็นต์ค่าอะไรมันก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับ เนี่ยก็ซื้อเอานะครับขาดใครยังไม่มีไม่ครบนะครับต่อมาเลยคือกระดูกแดงที่ถูกอัปเดตเข้ามาเมื่อวานนะครับวิญญาณนักรบเพลิงสวรรค์นะครับ ขณะเข้าต่อสู้เนี่ย damage สุดท้ายตัวเองเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและ เมื่อตัวเองถูกควบคุมนะครับย้ำว่าเมื่อตัวเองถูกควบคุมเนี่ยทุกๆวิเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้าง buff ควบคุมออกจากตัวนะครับเรานึกภาพเราโดนหอกถังซานปักตุ๊บลงดูนะครับแล้วก็หลังจากที่โดนสถานะ ซี ซี เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวิเนี่ยในการล้าง buff นั้นออกไปนะครับก็ในหมวด พี วี เอ้ยในหมวด auto เนี่ยอาจจะเห็นผลอยู่เนาะสมมติว่าเราวิ่งเข้าไปแบบเป็น bot นะเราเนี่ยเป็น bot วิ่งเข้าไปโดนหอกแทงตุ๊บล้มเข้าไปข้างหลังเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็สู้ต่อ นะฮะก็ดีนะครับผมรวมไปถึงตอนเล่นมือเองก็น่าจะเห็นผลนะครับตัวล้าง buff เนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกๆสามสิบวิต่อหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่ามันล้างเสร็จแล้วเนี่ยอีกสามสิบวิเนี่ยมันถึงจะสามารถล้างได้ใหม่นะครับก็เป็นออฟที่ดีนะครับผมสำหรับสาย พี วี พี นะครับ ต่อมาเลยคือตัวกล่องแบบแพงนะครับ กล่องแบบแพงมีการอัปเดตของเข้ามาก็คือตัวขุมพลังเทพนะครับเนี่ยก็จะมีให้เลือกสามเทพนะก็คือเทพทูตสวรรค์สมุทรแล้วก็ตัว อาชูล่านะครับ ไม่ไม่มีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับอันนั้นต้องไปเปิดเอานะก็อันนี้ใครอยากได้ก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวผมนะก็ <laughs> ถ้ามันไม่มีอะไรเอาจริงๆก็เอาก็ได้นะแล้วแต่นะครับผมบางทีผมก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมันเหมือนกันนะครับบางทีแลกมาก็อาจจะเก็บไว้เฉยๆก่อนยังไม่ทำอะไรนะครับก็เพราะงั้นผมยังไม่แนะนำยังไม่แนะนำอะไรนะครับก็ ดูตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อัพหินเทพมันเต็มก่อน ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอ่า ผมก็ไม่ได้แนะนำอะไรจริงๆนะเพราะว่ามันก็เป็นของเดิมๆอะนะครับตัวผลึกวิญญาณเทพเนาะถ้าเกิดว่าไอ้ผลึกลุงเนี่ยผงลุงเนี่ยใครที่ยังไม่ทำตัวตีสูงก็ซื้อไปทำนะครับใครที่ยังไม่ทำตัวดาบซิลหลัวเนี่ยก็ทำนะอันนั้นทำได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าดาบซิลหลัวเนี่ยก็ให้ตัวกำลังนะครับให้ความถึกแล้วก็อ่าให้ค่าสั่นเอ้ยไม่ใช่ค่าโทสะคลั่งนะครับก็เอาไปทำได้นะฮะแล้วก็ตัวตาประทับเนี่ยตัวนี้ก็ซื้อได้นะครับ ที่เหลือนะครับในร้านนี้นะฮะ อยากได้แล้วก็ซื้อไปนะครับตามความต้องการของไอ้ณตอนนั้นนะครับมันแนะนำได้ไม่หมดนะเพราะมันเยอะนะครับผมมันเยอะมากนะฮะซึ่งของบางอย่างก็ไม่จำเป็นบางอย่างก็จำเป็นสำหรับบางคนนะครับ ส่วนใครคิดไม่ออกนะครับแลกตรงนี้ให้ร้อยหนึ่งแล้วไปขุดกระดูกเล่นนะครับผมให้มันเปิดเซ็ตกระดูกเยอะๆนะครับยิ่งเรามีกระดูกเยอะนะครับช่วงเราเปิดกระดูกหรือแบบอะไรพวกนี้มันจะยิ่งแรงขึ้นนะครับแล้วก็มีการเสริม status ให้กับค่า damage ของตัวกระดูกภายนอกด้วยนะครับก็ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นของอีกชิ้นหนึ่งถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ซื้ออันนี้เลยนะครับซึ่งเป็นของที่ดีนะต่างทุกคนเขาก็ทำกันหมดนะครับเปิดกระดูกให้มันเต็มๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวกิจวงล้อนะครับ ต่อมาเลยคือซื้อกลุ่มนะครับซื้อกลุ่มเนี่ยก็จะมีการเอาตัวไอ้ประดับหลังที่เคยโชว์มา ในก่อนหน้านี้นะครับที่อยู่ในร้านไอ้ในแฟชั่นนะฮะอันนี้เป็นยักษ์แดงนะครับ ราคาตอนนี้นะครับก็คือหกร้อยม่วงนะครับและ เมื่อมันลดถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีโอกาสเหลือแค่ประมาณสักแบบร้อย สองร้อยหรือแบบเก้าสิบหรือหกสิบก็ได้นะอาจจะถึงขั้นนั้นเลยก็ได้นะครับมันถูกมากนะหมายถึงว่า ผมว่าอันนี้ซื้อไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็มีค่า status นิดหน่อยแล้วก็เผื่อวันหนึ่งอยากแต่งตัวแบบ อ่าเฟี้ยวๆหน่อยก็เอานี่ไปติดหลังได้ นะครับก็เดี๋ยวรอมันลดถึง แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้กันนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะซื้อเร็วซื้อช้ามีค่าเท่ากันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันให้ส่วนต่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนณตอนที่ซื้อนะครับสมมติว่าซื้อหกร้อยตอนนี้เนี่ย แล้วจนจบแล้วเนี่ยมันลดเหลือร้อยหนึ่งนะครับเราได้เพชรห้าร้อยคืนนะฮะเพราะว่านั่นคือส่วนต่างที่เราอ่าเสียไปนะครับเพราะงั้นซื้อเร็วซื้อช้ามีค่าเท่ากันนะครับกิจนี้ไม่ต้องซีเรียสนะฮะใครที่กดไปก่อน นะครับ แล้วก็วันที่สองที่สามเนี่ยจะมาต่อกันเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันจะน่าจะทุกๆสองวันนะเปิดอีกเปิดอีกอันหนึ่งนะครับก็มาลุ้นกันว่าอีกสองอันเนี่ยจะเป็นอะไรนะเป็นของดีๆให้ซื้อหรือเปล่านะครับ ส่วนพวกของข้างหลังนะไอ้พวกนี้เนี่ยมาประจำนะครับไอ้กล่องพวกนี้ก็มาประจำนะฮะ ก็เป็นเรื่องปกตินะที่จริงกล่องนี้นะขอพูดนิดหนึ่งนะครับถ้ากล่องนี้นะครับมันให้จิ๊กซอว์สักสี่เศษนะครับอ่าสี่เศษห้าเศษแล้วก็เพชรคูณคูณสองเอ้ยคูณสามนะครับที่เคยแบบว่าคุ้นๆกับในแพ็คคัดสรรอะไรพวกนั้นเนี่ย อันนี้ผมซื้อแน่นอนนะครับในช่วงที่แบบว่าขัดสนนะฮะเผลอๆกดยับเลยนะครับในช่วงที่มีแบบว่าร้อนๆเรื่องเพชรนะครับผมแต่ก็มันให้มาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะก็เลยไม่ได้กดมันนะครับ ต่อมาเลยคือกิจ season นะครับกิจ season เนี่ยก็จะอัปเดตเข้ามาสามกิจกรรมเลยทีเดียวนะครับก็จะมีกิจแดนลับ ดันกลุ่มแล้วก็สัญญาชั่วร้ายนะครับตัวแดนลับเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับคนที่ลงสัปดาห์นี้ไปแล้วนะครับเพราะจำกัดรอบที่ห้าครั้งนะครับสัปดาห์หน้าก็แค่ลงไปนะครับมันก็จะได้คูณสองมานะครับเพราะฉะนั้นลงช้าลงก่อนเนี่ยก็มีค่าเท่ากันนะครับ ตัวดันกลุ่มเช่นเดียวกันนะครับก็มีการคูณสองเหมือนกันเนาะทั้งหมดสี่ดันนะครับปัจจุบันมีทางด้านตัวหัวอู่นะครับมังกรมึนหมาลมแล้วก็ตัวน้องสุยนะครับครบสี่ดันแล้วที่เป็นดันเทพสมุทรไอ้ดันอ่าทดสอบสมุทรอะไรพวกนี้นะครับ สุดท้ายเลยเป็นทางด้านตัวฝึกฝนชั่วร้ายเนาะอ่าชั่วร้ายนะครับอันนี้ก็ปกติเนาะมากันประจำอยู่แล้วนะครับ ภารกิจซีซั่นนะครับมีการอัปเดตฝึกฝนพันคอเข้ามานะครับนอกจากเหนือจากแจกพวกเศษนู่นเศษนี่เนี่ยแล้วก็คมดาบเอาไว้แลกของแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีตัวแจกการ์ดเทพด้วยนะครับก็คือการ์ดเทพหกปีกกับตัวถัง อ่าถังเทพนะครับผมก็ดีมากนะครับนะผมก็ ถือว่าโชคดีนะแบบว่ามีการแจกนี้ อาจจะแบบว่านานๆที่แจกไปสองใบแต่ก็ยังดีกว่าไม่แจกนะครับมันทำให้แบบว่าเราเสริม อ่าพวกแบบว่าค่าพลังเราได้นะถ้าเกิดว่าเราหนึ่งเรามีครบสามใบแล้วพวกนี้นะครับ ก็เราสามารถเก็บของจากพวกนี้เนาะมันจะมีบอกว่าอะไรเนี่ยนะครับพลังพายุไฟก็คือการเล่นตัวนี้แหละนะครับเนี่ยลมพายุไฟนะครับคุณก็ไปเล่นเนาะให้มันครบเนี่ยมันบอกว่าอะไรก็ช่างมันนะครับคะแนนหมื่นสองเออก็เล่นๆไปนะครับแล้วก็ภารกิจแดนลับนะครับอ่ารอบนี้สำหรับที่ใครลงไปแล้วก็ช่างมันนะครับเราก็ไปลงซ้ำอีกเพื่อเอา quest จบๆไปก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องซีเรียสเนาะรับของรับของนะฮะแล้วก็อย่าลืมว่าตัวหล่อขมเนี่ยมันมีให้เลือกไอ้มีให้แลกนะครับเนี่ย อ่ากล่องแพงสุดของมันก็คือตัวที่เป็น หินแดงนะครับหินแดงเนาะเออ นะครับถ้าเกิดว่าเราครบจริงๆเนี่ยเราก็สามารถเอามาแลกของนี้ได้นะครับก็เอาไปสักเซตหนึ่งชอบไหนก็เอาไปนะครับหรือในในตัวละครเนี่ยมีแนวโน้มตัวไหนจะครบเนี่ยก็เอาไปนะครับ ส่วนผมเนี่ยมันน่าจะครบไปตรงนี้แหละนะครับเซฟพักษาเนี่ยนะฮะ น่าจะเลือกมันนะครับจะแข็งแข็งนะฮะก็นี่คือกิจอ่าซีซั่นนะครับผมที่ดูอัปเดตเข้ามานะครับอ่าแล้วเดี๋ยวร้านค้านะครับร้านค้าก็ยัง sync อยู่กับตัว อ่าตัวภารกิจซีซั่นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวให้ดูตัว อันนี้ด้วยนะครับไอ้ที่มันลงจนครบเนี่ยก็ยังเป็น sync กับกิจซีซั่นนะครับแล้วก็มีเรื่องรางวัลดับด้วยนะครับเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรแบบว่าสำคัญมากนะครับ เนี่ยก็ นะฮะ มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอกแล้วก็ใครลงได้อันดับดีก็ดีไปนะมันก็ได้เพชรเยอะเนาะอันดับหนึ่งเนี่ยโอ้รวยจัดเลยนะแปะๆนะครับมาประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกิจอ่าซีซั่นถูกอัปเดตเข้ามานะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของกิจวงล้อในภาคที่สิบสองนะครับก็เป็นการอัปเดตที่ดีนะครับมีการยัดการ์ดเทพเข้ามารอบหน้าก็มีโอกาสสูงนะครับที่ตัว เกมเนี่ยจะอัปเดตตัวการ์ดเทพเข้ามาแล้วก็ไอ้การ์ดเทพตัวถังซานนะครับแล้วก็รอบต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นการ์ดเจตงนะครับก็ถ้าเป็นอย่างนั้นคือดีมากนะครับเราก็จะได้เปิดแค่เฉพาะการ์ดเทพคู่กันไปทำไปพร้อมกันนะครับรอบนี้ถือว่าดีดีนะครับแต่ก็ยังไม่สุดนะถ้าเกิดว่ามันใส่การ์ดเทพถังถังซานเข้ามาอีกเนี่ยคือ work จัดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรละอัปเดตมาก็คือบุญหัวแล้วนะครับเกมนี้เนี่ย น้ำตาไหลนะครับก็โอเคนะผมก็ขอให้ปังๆสำหรับการเปิดกาชานะฮะคลิปนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะเพราะว่าตัวเพชรกองกลางในเซิร์ฟผมมันน้อยมากนะครับช่วงนี้มันก็ต้องรอจังหวะดีๆก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ต้อง save ตัวเองก่อนนะครับจะเปิดโชว์คนอย่างเดียวเดี๋ยวมันจุกเวลาเราได้ของเปอร์เซ็นต์ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับผม